หมอกอยู่กับพื้น เมฆอยู่บนฟ้า ถ้าคุณอยู่เหนือหมอกได้ ก็ไม่น่าแปลกใจที่สักวัน คุณจะอยู่เหนือเมฆบนฟ้าได้ ต่ำกว่าดินหรือสูงกว่าฟ้า ชีวิตคุณเลือกได้ว่าจะอยู่ตรงไหน อย่ายึดติดกับความเคยชินเก่าๆที่ผ่านมา จงลองหาความท้าทายใหม่ๆ เพราะความตื่นเต้นเร้าใจ คือการได้ทำอะไรที่คุณไม่คิดว่าจะทำได้ในชีวิตคุณ ขอบคุณสำหรับคำคม อาจารย์จตุพลชมพูนิชนะที่เราหยิบยกมาคลิปในคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบตรวจสอบ พลังงานความสุขของคุณกับความสุขของคนที่อิจฉาคุณนะคะ ใครเจอพลังงานของบุคคลรอบข้างคน toxic ที่เขาหมั่นไส้แล้วก็อิจฉาคุณไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตใครมีความสุขมากกว่ากัน ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ พลังงานโดดเด่นวันนี้ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร โทรัสราศีพฤษภธาตุดินนะคะ แอริสราศีเมษธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟแล้วก็มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและคนที่อิจฉาคุณมี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สอง สิบสาม หนึ่ง และสิบเจ็ดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความโดดเด่นในตัวของคุณที่ทำให้คนคนนั้นอิจฉาคุณนะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาเห็นนะว่าตัวของคุณนั้นดีกว่าเขา เด่นกว่าเขาคือเรื่องอะไร ขอดูพลังงานของคุณสิบใบก่อนนะคะ The Judgment การสิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ การถูกพิพากษา การถูกตัดสินนะ ให้คุณ ได้ประสบพบเจอสิ่งที่ดีงาม คุณอาจจะอยู่ในโลกโลกหนึ่งอะโลกของคุณอะนะซึ่ง ปราศจากสิ่งชั่วร้ายนะคะศัตรูหมู่มาร หรือว่าสิ่งที่คุณใฝ่ฝันสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะหรือว่าคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์นะอยู่ในพื้นที่ของคุณคุณมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง คุณใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์สิ่งที่คุณเรียนรู้มา เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ความคิดทัศนคติของคุณนะคะสิ่งที่คุณทำมันเหมือนกับว่าคุณเอาชนะ พลังงาน Devil พลังงาน toxic พลังงานบุคคลรอบข้างนะคะสิ่งชั่วร้าย ได้มลายหายสิ้นไปจากคุณแล้วได้จบสิ้นไปจากคุณแล้วและคุณนั่งอยู่บนนะกองเงินกองทองค่ะท่ามกลางความสุขท่ามกลางความสมบูรณ์แบบนะคะ King of Pentacles เนี่ยคือตัวของคุณ ซึ่งเป็นเป้าหมายของคุณนะความร่ำรวยความสมบูรณ์แบบความเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นคุณอยู่ในโลกของคุณ ซึ่งนะศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณหรือว่าคนที่อิจฉาคุณเนี่ยได้แต่เฝ้ามองชีวิตของคุณที่จบจากและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นี่คือชีวิตของคุณนะคะซึ่งไม่มีศัตรูหมู่มารคนไหนคนที่อิจฉาคนที่คิดร้ายหรือว่าพลังงานลบใดๆเข้ามาใกล้คุณได้เพราะว่า คุณได้อยู่ในโลกของคุณแล้วคุณได้อยู่ส่วนส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณแล้วอดีตคุณอาจจะเคยเจอนะแล้วคุณก็หาหนทางนะหาช่องทางที่จะทำให้ตัวเองได้หลุดพ้นออกจากนะสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นได้แล้ว นะคะนี่คือชีวิตของคุณที่แบบเติบโตหรือว่าได้หลุดพ้น จากปัญหาเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นวิบากกรรมเหล่านั้นแล้ว นะคะร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ นะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาสายเปย์นะสายบุญด้วยนะคะนี่คือพลังงานของคุณเนาะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่อิจฉาคุณดีกว่า เขาอยู่ท่ามกลาง นะสิ่งใดนะชีวิตของเขาเป็นอย่างไร พลังงานของเขาเป็นอย่างไรมาดูซิ คนที่อิจฉาคุณนะคะ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ The Justice พลังงานของเขาเหมือนเขาได้รับการตัดสินกัน พิพากษาหรือว่าคดีความอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะเหมือนกับมันขึ้นอยู่กับวิบากกรรมชะตากรรมที่เขาเคยทำอ่ะนะคะถ้าเขาเคยทำร้ายคุณหรือแม้กระทั่งทำร้ายคนอื่นณตอนนี้เวลานี้ เขาได้รับผลกรรมนั้นแล้วนะเขาได้เจอความทุกข์ยากความลำบากในเรื่องของธุรกิจการงานการรับผิดชอบ นะคะ สิ่งที่เขาควรที่จะได้เจอ แม้เขาจะพยายามที่จะเหมือนกับว่ายอมรับอะนะคะยอมรับชะตากรรมยอมรับวิบากกรรมหรือว่าเขาใช้ความรู้ความสามารถที่เขามีอยู่ หาช่องทาง นะหาแนวทางหาโอกาส ที่จะเริ่มต้นใหม่หลุดพ้น ให้เขาได้ประสบพบเจอความสุขนะคะความสำเร็จเนี่ยคือเขาต้องเหนื่อยมากๆนะกับการที่จะ เดินไปสู่เส้นทางนี้นะคะ เหมือนเขาเดินตามหลังคุณอะเหมือนเขากำลังที่จะเจอบททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้และก็ตัดสินใจเลือกเส้นทาง ชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองกว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขหรือว่ามีชีวิตที่ดีหรือว่ามีโอกาสที่ดีหรือว่ามีชื่อเสียงเนี่ยเขาต้องใช้ความรู้ความสามารถของเขาที่เขาศึกษาเรียนรู้มานะแล้วก็หลุดพ้นคือหาช่องทาง หาแนวทางนะคะที่จะเหมือนกับเจอเส้นทางของตัวเองจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเขาเมื่อเขาเป็นคนที่คิดดีปฏิบัติดีทำดีเขาถึงจะได้รับโอกาสนั้นเขาถึงจะได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จักรวาลให้เขาได้ลุกขึ้นมาเติบโตหรือว่าประสบความสำเร็จคือต้องต้องเจอบททดสอบเหมือนคุณนั่นแหละคุณได้ผ่านบททดสอบแล้วแต่เขากำลังเจอบททดสอบนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องเจออาจจะเป็นวิบากกรรมอาจจะเป็นชะตากรรมเวรกรรมนะคะที่เขาเคยทำนั่นแหละนะคะก็ต้องยอมรับตรงนี้กว่าที่จะหลุดพ้นมาได้เนี่ยเหนื่อย ลำบากทุกข์ยากนะคะแล้วก็ต้องทำบุญนะทำสิ่งดีงามด้วยไม่งั้นก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นสิ่งเหล่านั้นได้เรามาดูกันชีวิตของคุณนะกับชีวิตของ คนที่อิจฉาคุณหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยใคร มีความสุขมากกว่ากันนะตอนนี้เวลานี้เราจะแบ่งไพ่ออกเป็นสองกองสองสำรับนะคะ พลังงานของเราก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมพลังงานของคนที่อิจฉาก็อยู่ฝั่งขวามือเราเอาไว้ก่อนนะเรามาอ่านพลังงานของคุณก่อน ชีวิตของคุณนะมีความสุขมากกว่าเขาอย่างไรเรื่องอะไร สี่เหรียญ คุณสามารถที่จะทำตามนะความคิดความรู้สึกของตัวเองได้คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองงานที่คุณทำอาจจะเป็นธุรกิจการงานส่วนตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและกำลังที่จะเริ่มต้นไปได้ด้วยดีแม้คุณจะเจอพลังงานของเจ้ากรรมนายเวร แต่คนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยเหมือนกับ The Judgment น่ะ เหมือนวิบากกรรมอะนะคะชะตากรรมเส้นทางชีวิตของคุณจะทำเหมือนกับว่าจะต้องเจอคนเหล่านี้เป็นบททดสอบของชีวิตคุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณนะสร้างผลงานสร้างรายได้แล้วคุณก็เอาชนะอุปสรรคปัญหาตรงนั้นได้การเปลี่ยนแปลงธุรกิจการงานของคุณการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ทำให้คุณได้หลุดพ้นจากคนคิดร้ายคนที่คิดไม่ดีนะคะคนที่คิดร้ายกับคุณคนที่คิดไม่ดีกับคุณเขาจะเจอชะตากรรมวิบากกรรมสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาตัวของคุณจะได้รับการปกป้องนะคะจากสิ่งดีงามจากคุณงามความดีที่คุณสร้างไว้ The Justice เนี่ยนะคนเหล่านั้นที่คิดร้ายกับคุณจะโดนในเรื่องของคดีความพิพากษาต่างๆนะคะแล้วทำให้คนเหล่านั้นไปจากชีวิตของคุณคุณจะเดินสู่เส้นทางชีวิตของคุณความดีนะความน่ารักนะความเป็นคนอัธยาศัยดีมีความรักมีความเมตตานะคุณจะเป็นที่รักต่อผู้คนในงานที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำอาชีพการงานเนี่ยของคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะมีแต่คนล้อล้อมรอบคุณมีแต่คนสรรเสริญมีแต่คนชื่นชมคุณนะตัวของคุณเนี่ยอดีตอาจจะเคยประสบพบเจอปัญหานะคะชีวิตนะคะบททดสอบต่างๆความเหนื่อยยากความลำบากนะหรือว่าปัญหาต่างๆที่คุณดิ้นรนฝ่าฟันมาเนี่ยท้ายที่สุดแล้ว ตัวของคุณจะสามารถจะเยียวยาหรือว่าสามารถจะ หลุดพ้นออกจากสิ่งสิ่งนั้นได้นะสิ่งเหล่านั้นเป็นประสบการณ์ให้กับคุณได้เรียนรู้เป็นบททดสอบในชีวิตของคุณเมื่อครั้งในอดีตนะคะมันเรียกได้ว่าเมื่อคุณผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมาได้การที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความดีงามคุณกล้าที่จะแสดงออกถึงการเป็นผู้นำ นะเป็นผู้กล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวของคุณนะได้ผ่านพ้นนะปัญหาหรือว่าความทุกข์ต่างๆนะแม้ตัวของคุณจะประสบพบเจอสิ่งเหล่านั้นแล้วแต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาเนี่ย The Magician พลังงานของผู้รอบรู้ครูบาอาจารย์พลังงานของคนที่มีประสบการณ์พลังงานของคนที่มีในเรื่องของ เอ่อเรียกว่าความคิดทัศนคติหรือว่ามีอุปกรณ์มีเวทมนต์หรือว่าเป็นคนที่เหมือนรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ได้ นะเมื่อคุณมีความพยายามความมั่นคงนะคะอะไรที่คุณอยากได้อยากมีนะคุณจะสร้างมันขึ้นมาและประสบความสำเร็จด้วยความ มีประสบการณ์ชีวิตนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะมีในเรื่องของการที่แบบสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองอะไรที่มันไม่เหมาะสมอะไรที่มันไม่ใช่ นะไม่ควรค่านะคะต่อการเจริญก้าวหน้าในชีวิตของคุณนะคะมันตัวของคุณจะตัดปฏิเสธหรือว่าตัดออกไปจากชีวิตเนี่ยนะคุณจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคุณจะมีบ้านคุณจะมีทรัพย์สินเงินทองคุณจะมีอาชีพการงานที่มั่นคงคุณจะหลุดพ้นนะจากสภาวะนะความทุกข์ปัญหาการเงินนะคะคุณจะมีอาชีพการงานที่มั่นคงด้วยความรู้ความสามารถของคุณด้วยสติปัญญาของคุณนะคุณจะเป็นผู้กล้าที่จะนะให้คำปรึกษากับผู้อื่นคุณจะใช้ความรู้ความสามารถนะคะมาลงทุนมาสร้าง ธุรกิจการงานนะคะสรรสร้างชีวิตของคุณนะคุณสามารถจะตัดสินใจเหมือนกับว่าแยกแยะอะไรบางสิ่งบางอย่างอดีตอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องจดจำนะแต่คุณจะทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคนที่คิดร้ายคนที่คิดทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะคุณไม่สนใจคุณไม่ใส่ใจนะแต่คุณจะเหมือนกับว่ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความมั่นคงในด้านของการลงทุนหรือว่าเดินไปสู่เป้าหมายของคุณเองนะตัวของคุณเนี่ยสามารถที่เหมือนทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น นะคะคุณจะมีรายได้คุณจะมีความสำเร็จคุณจะรู้สึกว่า นะความรักที่คุณมีนะควรค่าที่แก่การรักตัวเองนะคะหรือว่าเห็นความสำคัญในการที่แบบคือเพียงแค่เรามีความมั่นคงเพียงแค่เราเชื่อมั่นในตัวเองนะท้ายที่สุดแล้วนะสิ่งที่คุณสูญเสียไปมันเป็นการสูญเสียในเรื่องของการที่แบบไม่จำเป็นนะคนที่ไม่ควรค่าที่จะได้รับความรักความรู้สึกดีๆจากคุณอะนะคะคุณควรจะทิ้งมันไปซะและคุณกลับมาใส่ใจนะคะตัวของคุณจะมั่นใจกับตัวเองมากๆจะซื่อสัตย์นะคะจะเดินสู่เส้นทางชีวิตของคุณคุณจะร่ำรวยคุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะคะและคุณจะมีความสุขด้วยตัวเอง นะคะโดยที่ไม่ต้องไปสนใจไม่แคร์ไปแคร์สังคมบุคคลรอบข้างนะคนที่ทำร้ายคุณคนเหล่านั้นควรตัดออกจากชีวิตของคุณหรือว่าคุณจะไม่สนใจพลังงานเหล่านั้นแล้วนะชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆกับสิ่งที่คุณมีกับสิ่งที่คุณทำและกับสิ่งที่คุณเป็นนี่คือพลังงานของคุณนะมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งพาคนอื่นไม่ไม่ไปคาดหวังจากคนอื่นสิ่งอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่อิจฉาคุณชีวิตของเขาเป็นอย่างไร Ace of Wands นะพลังงานของคนที่กำลังจะนะคะมีเรื่องของการสื่อสารหรือว่ามีในเรื่องของการได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างนะคะในการที่เขาจะได้รับการปลดปล่อยอิสรภาพนะคะความทุกข์ความลำบากใจ สิ่งที่เขาลงทุนลงแรงทำไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่บอกใคร หรือว่านะปกปิดนะความลับที่เกี่ยวกับชีวิตของเขาการเงินของเขาหรือว่าความรักนะคะหรือว่าอะไรที่มันไม่โปร่งใสการงานที่เขาทำเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำโดยที่แบบปกปิดคนอื่น อาจจะไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะไม่ตรงก็ได้ก็เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วนะคนคนนี้เหมือนกับว่าแม้เขาจะมีความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดหรือว่ามีความดีหรือว่าบุญบารมีที่เขามีอยู่นะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันอาจจะพึ่งผลิดอกออกผลพึ่งสร้างรายได้ให้กับเขาแต่เขาก็ต้องเดินไปสู่เป้าหมายเส้นทางชีวิตหรือว่าแผนการที่เขาวางแผนไว้คือมันอาจจะยังไม่ได้ ได้รับรายได้หรือว่าชื่อเสียงมากมายนะคะอย่างที่เขาคาดหวังไว้แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เขากำลังจะได้รับโอกาสดีๆเขากำลังจะได้รับสิ่งดีๆนะหรือว่าสิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไปความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน หรือว่าความสุขนะคะของครอบครัว ปัญหาที่เขาเคยเจอเนี่ยปัญหาสภาวะสังคมบุคคลรอบข้าง หรือว่าปัญหาที่มันสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตของเขาเนี่ยมันกำลังจะจบลงหรือว่าผู้คนกำลังจะลบเลือนลืมเรื่องราวอดีตที่เขาเคยสร้างไว้วีรกรรมอะนะเป็นเหมือนผลกรรมนะ วีรกรรมที่เขาเคยสร้างไว้กรรมที่เขาเคยสร้างไว้ในอดีตนะคะแม้คนอื่นกำลังจะลืมเลือนมันไปแต่ในใจของเขายังไม่ลืมนะ แม้เขาจะเหมือนกับว่ามีความสุขแต่ภายในใจของเขายังมีความหวาดกลัวว่าผลกรรมที่เขาทำเนี่ยมันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเขาบางสิ่งบางอย่างมันจะมีผลต่อการดำรงชีวิตของเขาเขายังมีความกลัวอยู่นะแม้ภายนอกของเขาจะได้รับนะความเติมเต็มการเติมเต็ม แม้เขาจะมีเงินมีทองมีความสำเร็จมีผู้คนรายล้อมเขามากมายแต่สิ่งที่เขากลัวอยู่ตอนนี้เขากำลังวิ่งหนีหรือว่าเขากำลังเดินหนีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเหมือนกับมีความกลัวอยู่ในใจอ่ะ ความคิดความวิตกกังวลใจ นะคะแม้เขาจะพยายามที่จะทำดีหรือว่านะคะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือน เดินมาสู่เส้นทางของเอ่อสิ่งดีงามแล้วอ่ะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์แล้วเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือว่าถือศีลนะคะปฏิบัติฟังธรรมแล้วก็ตามเถอะแต่เขาก็ยังมีความที่แบบเหมือนเหมือนกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่อยู่ในใจเขาอ่ะเหมือนผลกรรมที่เขาทำในอดีตอ่ะเขากลัวว่ามันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเขานะก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยคือแบบพยายามที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อลบล้างความผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นแหละนะคะคือการทำดีมากขึ้น นะเพื่อที่จะทำให้ผู้คน นะได้ลืมเลือนนะคะวิบากกรรมที่เขาเคยทำเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันที่เขา move on หรือว่าเหมือนกันที่เขาเหมือนกับคิดถึงแต่เรื่องราวนะที่เขาเคยทำเคยสร้างไว้ นะคะคือเขามีความกลัว มีความวิตกกังวลใจได้ว่าผลกรรมที่เขาเคยทำในอดีตเนี่ยมันจะเหมือนกับส่งผลให้ตัวของเขาเนี่ยไม่ หลุดพ้นจากความทุกข์ แม้เขาจะพยายามที่จะทำดีนะคะเพื่อที่จะกลบเกลื่อนนะคะวิบากกรรมที่เขาเคยทำเนี่ย แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เขาเหมือนกับว่าคือ กินอิ่มนอนหลับได้อะคือยังมีความทุกข์อยู่ในบางวันในบางครั้ง หรือแม้กระทั่งนะความดื้อความเอาแต่ใจตัวเองนะความคิดทัศนคติบางสิ่งบางอย่างที่เขาพยายามที่จะจบมันไปอ่ะลืมมันไปหรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะถ้าแบบเขาเป็นเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำให้ คนในครอบครัวของเขานะคะมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะคะ ว่านะเป็นคนที่รักเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนหรือว่าเขาเคยนินทาใส่ร้ายป้ายสีใครเขายังมีความกลัวอยู่ว่าผู้คนเหล่านั้นจะหยิบยกนะคำพูดเก่าๆมานินทาเขามาพูดใส่ร้ายเขาเขาก็ยังกลัวอยู่นะชีวิตของเขาไม่มีความสุขหรอกนะคะจมอยู่กับนะเรื่องราวในอดีตที่มันเหมือนกับวนเวียน มันอาจจะวนเวียนกลับมาหาเขา เมื่อเขาเหมือนกับว่าชะล่าใจอะนะคะคือเขาต้องหมั่นสร้างกุศล หมั่นสร้างความดีหรือว่ามีความขยันมีความอดทนในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมตรงนั้นชีวิตเขาไม่มีความสุขนะเขามีแต่ความเครียดเขามีแต่ความวิตกกังวลใจเพราะเขาน่าที่จะเพิ่งเจอวิบากกรรมที่เขาเคยสร้าง นะคะเหมือนอดีตคือแบบมันมีความชะล่าใจไงเหมือนสร้างเวรสร้างกรรมอะไรลงไปแล้วเหมือนกับว่ามันอาจจะค่อยๆสะท้อนย้อนกลับมาหาเขาทีละนิดทีละน้อยนะคะมันวนเวียนกลับมานะในเรื่องของการงานก็อาจจะเหมือนกับว่ามีความหวาดระแวงว่าเพื่อนหรือว่าสังคมจะนึกถึงเรื่องราวอดีตความความเลวร้ายความนิสัยไม่ดีของเขาความขี้อิจฉาหรือว่าความที่แบบตัวของเขาเป็นคนไม่ดีในอดีตอ่ะ เขาผู้คนจะนำมาพูดนะคะในช่วงเวลาที่เขาอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบเผลอเรอทำอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะคะ กรรมที่เขาเคยทำเนี่ยอาจจะมีผลต่อการที่แบบการสร้างรายได้การหารายได้ของเขาก็ได้แม้เขาจะมีรายได้เข้ามาในชีวิตนะคะแต่มันเหมือนกับว่าคือมันค่อยๆที่จะ เหมือนมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะนะมันก็พอหมุนไปได้นั่นแหละ นะคะคือไม่ได้ทำให้เขาร่ำรวยหรือว่ามีความสุขหรือว่ามีความไว้ใจว่าเขาจะแบบคือเงินที่เขาได้รายได้ที่เขาได้จะทำให้เขามั่งคั่งร่ำรวยเหมือนเดิมนะมันอาจจะเหมือนกับมีรายจ่ายออกไปในช่วง โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่คือเขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ความเครียดก็เก็บไว้ในใจ ความทุกข์ก็เก็บไว้ในใจ มันเป็นเรื่องราวในอดีต แต่ถ้าแบบมันเกิดขึ้นมาจริงๆก็ต้องเหมือนกับว่ายอมรับมันให้ได้ ฉะนั้นชีวิตของคุณที่ผ่านอุปสรรคปัญหาบททดสอบมา คุณน่าจะมีความสุขนะ น่าที่จะมีความปลอดโปร่งโล่งสบายมากกว่าคนที่อิจฉาคุณ เพราะว่าเนี่ยคนที่อิจฉาคุณเพิ่งเริ่มต้นรับกรรม รับวิบากกรรมนะคะ แต่เขาก็พยายามทำดีกลบเกลื่อนอะนะคะ ทำความดีกลบเกลื่อนแล้วนะ แต่เหมือนกับว่ามันหนีไม่พ้นหรอกนะคะ ถ้าหากเขาหันกลับมาสร้างกรรมอีกนะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการที่สร้างวิบากกรรมให้กับตัวเอง หรือว่าสร้างในเรื่องของปัญหาชีวิตให้กับตัวเองนะ นี่คือการเปรียบเทียบนะคะ ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากกว่าคนที่อิจฉาคุณแน่นอนนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ